ทุกคนวิเศษสบายรีสอร์ทเลี้ยวตรงนี้สามร้อยเมตร นะฮะสี่แยกวิเศษชัยชาญอ่างทองเราเจอ Whale หรือว่าวาฬนั่นเองทุกคน คาเฟ่น่ารักน่ารักเมนูล้ำเลิศ เมนูเอาใจตามเทศกาลวันแม่ตรุษจีนก็มีค่ะทุกคนบ๊วยสดงสดา dark chocolate วันแม่ก็จะมี jasmine tea ด้วยทุกคนนี่แดงกับเขียวนี่น่าทานเนาะ Pink Venom เนี่ย dark chocolate pink milk อันนี้น่าทานมาก อันนี้น่าทาน ว้าเดี๋ยวเราเอาวันนี้ค่ะ นะฮะ อุ้ยเจอเมนูแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนใจแล้วนะฮะเอาเมนู ในใจเดี๋ยวให้น้องเขาทำ มีออเดอร์รัวๆฮะทุกคน นี่คือ Whale หรือวาฬนั่นเองทุกคนนะฮะ ช่องนี้เป็นช่องหลักนะแล้วก็เป็นช่องที่มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่หาหาง่ายปั๊ม พี ที นะครับแล้วก็จะเจอร้าน Whale ก็คือวาฬมีโปรโมชั่นโปรโมชั่นนี้ ดี ไอ วาย จำง่ายๆตรงนี้ก็จะมีร้านยำแซบ ตะแคงลิ้นนะฮะ ยี่สิบบาท เขาจะมียี่สิบ ห้าสิบ ร้อยหนึ่งอะฮะทุกคนถ้าเกิดยี่สิบบาทก็จะถูกสุดเลยนะฮะจุดขายอยู่ที่ราคาถูกก็ขนาดย่อมย่อมลงไปหน่อยนะฮะพอกินพออิ่มทุกคนคุณภาพนะฮะนี่ Whale เห็นไหม ตรงไปนี้ก็ไปสุพรรณนะสามสิบกิโลทุกคนเลี้ยวขวาก็ไปวัดเขียนที่จะโด่งดังวัดม่วงจะทางนี้ค่ะทุกคน วัดม่วงนะฮะก็จะตรงไปประมาณสองกิโลเดินชมวิวไปนะฮะแล้วก็จะเจอวัดนางในอยู่ขวามือแล้วก็ เข้าวัดก็ออกวัดข้างหลังก็จะเป็นตัวเมือง เป็นตัวเมืองวิเศษชัยชาญทุกคน นะฮะ นี่ฮะเวลทุกคน เลิศมาก ใครจะไปงานพุ่มพวงดวงจันทร์จะผ่านตรงนี้ตลอดนะฮะนั่งรถตู้ขับรถผ่านเส้นนี้ เส้นอ่างทองสุพรรณเนี่ยฮะ ไปวัดไปทุ่งคอกไปวัดทับกระดานต้องผ่านทุ่งคอกแต่ถ้าเข้าตัวเมืองก็เลยทุ่งคอกไปอีกทุกคนที่แน่ๆสี่แยกนี้วิเศษสบายสามร้อยเมตรทุกคนจ๋า เดี๋ยวเรารอเมนูนะฮะนี่คือ มีการเพิ่มไข่มุกป๊อปเปิ๊บนะฮะแล้วก็สะสมแต้ม มีแลกหมอนฮะ นะฮะเมนูน่าทานทั้งนั้นเลย มีระดับความหวานให้เลือกด้วยนะฮะ นี่ฮะ นมสดน้ำผึ้งก็มีเมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลยทุกคน แลกกระเป๋าสะสมแต้มทุกคน อันนี้น่าทานเนาะฮอกไกโดสตรอเบอรี่เนี่ยน่าทาน ชาเขียวชานมมีหมดค่ะเป็นชาผลไม้ก็มีนะฮะทุกคน ชาไทยนี่อร่อยล้ำเลิศอยู่แล้วเอเซเทรานมส่งนมสดนมมิ้วมีหมดโอวัลตินโซดาท็อปปิ้งก็แล้วแต่นะฮะมีไข่มุก brown sugar เยลลี่ fruit salad แล้วก็ระดับความหวานนะทุกคน นี่ฮะเครื่องปั้นดินเผาที่นี่เขาดังอยู่แล้วฮะอ่างทองจะเป็นเมืองเครื่องปั้นดินเผาเมืองตุ๊กตาชาววังแล้วก็ทำกลองเขาบอกว่าอ่างทองก็จะมีที่เที่ยวเยอะเป็นแนววัดวัฒนธรรมวัดสวยในเมื่อเป็นเมืองวัฒนธรรมก็ต้องมีวัดที่สวยพระพุทธรูปวัดม่วงจะใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปทุกคนแต่วันนี้เราขอดื่มด่ำพักผ่อนที่วิเศษสบายให้เต็มที่นะฮะและลงคลิปรัวๆทุกคน นะฮะนี่ฮะร้านวาน เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มาอ่างทองแต่พักที่วิเศษชัยชาญไม่ได้พักตัวเมืองอ่างทองนะฮะมีโอกาสเราก็จัดนะฮะ Whale นะฮะ เนี่ย เลิศมากโดดเด่นมากค่ะ นะครับ นี่ทุกคนบรรยากาศเย็นๆฮะตรงนี้ถึงแม้จะมีแดดนะตรงนี้จะเป็นลมพัดผ่านตลอดเลยเรามานั่งตรงที่ว่านคาเฟ่ตรงนี้นะฮะอ่างทองวิเศษชัยชาญจริงๆอำเภอวิเศษชัยชาญก็ขึ้นชื่อเรื่องขนมขนมนมเนย เรื่องของเอ่อเครื่องจักสานนะฮะแต่ถ้าเป็นอ่างทองตัวเมืองเนี่ยเขาจะมีคำขวัญแยกออกไปเลยนะฮะทุกคนคำขวัญประจำจังหวัดใครจำบ้างใครจำได้บ้างพระสมเด็จเกศชัยโยหลวงพ่อโตองค์ใหญ่วีรไทยใจกล้าใครจำได้ที่เก่งมากยาวเฟื้อยไปจนถึงโด่งดังจักสานถิ่นฐานทำกลองเมืองสองพระนอนเรากำลังติดอยู่ว่าสองพระนอนเนี่ยวัดไหนทุกคนต้องตามนะฮะว่าวัดไหนแต่ที่แน่ๆวัดม่วงนี่ทุกคนแบบนึกถึงวัดม่วงเนี่ยจะแบบองค์ใหญ่เหมือนอยู่กลางทุ่งนาแล้วก็ใครมาเนี่ยจะต้องประทับใจมากเพราะว่าเอ่อนิ้วพระหัตถ์ของท่านเนี่ยใหญ่แล้วก็เอาหัวไปชนขอพรก็บอกว่าแม่นมากสมพรมากๆนี่คือรถจากสระบุรีมาอ่างทองสุพรรณบุรีวิ่งต่อหน้าต่อตาเลยทุกคน นี่คือตรงข้ามจะเป็นปั๊ม พี ที แล้วก็ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็คือวานหาร้านวานหรือว่าออกเสียงภาษาอังกฤษว่า well well นะฮะ ที่สาขาที่วิเศษชัยชาญซึ่งตรงสี่แยกนี้อย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะรอเช็คอินโรงแรม เอ่อวิเศษสบายรีสอร์ทนะฮะทุกคนเป็นรีสอร์ทที่ดีที่สุดน่าพักที่สุดเสียงบอกเล่าให้มาว่ามาอ่างทองวิเศษชัยชาญต้องพักที่นี่เท่านั้นก่อนนะฮะถ้าไม่ประทับใจก็ค่อยว่ากันแต่เขาบอกว่าคุณจะต้องหลงรักที่นี่วิเศษชัยชาญแล้วก็รวมทั้งนี่ฮะร้านวานเวลก็อยู่ไม่ไกลฮะทุกคนเดินออกมาสามร้อยเมตรจากวิเศษสบายนะฮะทุกคนใครจะไปวัดม่วงก็เดินไปตรงนี้สองกิโลกว่าๆทุกคน ประหยัดน้ำมันฮะเดินชมวิวสัมผัสวิถีชีวิตนะฮะอันสวยสดงดงามของเมืองอ่างทอง